สวัสดีครับน้องบัว พี่เข้มนะครับ พอดีพี่รู้จากยายพัดว่ารถบริษัทมีปัญหายังไม่เรียบร้อย พี่เลยแวะมารับ ทางผ่านไปฟาร์มพี่พอดีครับ พี่รอข้างล่างนะครับ ชายหนุ่มบอกสโรชา หลังจากที่เขารู้จากน้องสาวเขาว่าสโรชาจะไปทำงานเอง เพราะว่ารถบริษัทยังซ่อมไม่เสร็จ เขาเลยรีบขอเบอร์โทรของสโรชาและอาสามารับหญิงสาวเอง อ้าว เหรอคะ สักครู่นะคะ เดี๋ยวโบลงไปค่ะ เสียงนุ่มทุ้มนั้นคุ้นหูเธอยิ่งนัก วันนี้หญิงสาวสวมกางเกงสแล็กสีน้ำเงิน เสื้อเชิ้ตแขนยาวสีฟ้า ทับใน รวบผมด้วยยางมัดผมเส้นใหญ่ ไว้ข้างหลังหลวมๆ สวมรองเท้าผ้าใบคู่เดิม สะพายเป้ แขวนกล่องแบบไว้ด้านหน้า ไม่ลืมที่จะหยิบขวดน้ำไปด้วย2 ขวด เมื่อคืนพี่การดาโทรมาบอกเธอ หลังจากกลับจากทานข้าวเย็น ว่ารถยังไม่เสร็จ ให้เธอเรียกรถโรงแรมไปส่งได้เลย ค่าใช้จ่ายเบิกกับบริษัท ภัสราโทรหาเธอก่อนนอน ถึงได้รู้ว่าเธอไม่มีรถไปที่ทำงาน บอกว่าจะส่งรถมารับ ไม่คิดว่าจะเป็นพี่ชายของภัสรามาเอง เอาเถอะ เวลานี้ขอให้ได้ถึงหน้างานก่อน เธออยากทำงานให้เสร็จเร็วๆ สวัสดีค่ะพี่เข้ม หญิงสาวยกมือไหว้ชายหนุ่ม บัวคิดว่าพี่ภัสราจะส่งคนมารับค่ะ ไม่คิดว่าพี่เข้มจะมาเอง พี่ว่างทั้งวันครับ พาน้องบัวไปได้ทุกที่เลย เขาพูดกับหญิงสาว พลางยิ้มให้ ทั้งหน้าทั้งตาเขายิ้ม ตาแวววาวไปหมด ถ้าหากว่าสโรชาสังเกต แต่ว่าหญิงสาวไม่ได้สนใจอะไร นอกจากว่าอยากไปถึงที่ทำงานเร็วๆ น้องบัวทานข้าวเช้าหรือยังครับ ถ้ายังไม่ทาน แวะทานที่ห้องอาหารก่อนไหม มีเวลาอีกเยอะ ออฟฟิศไม่ไกลจากที่นี่มาก รถไม่ติดด้วย รองท้องก่อนดีไหมครับ หรือจะแวะทานที่ร้านไหนก็ได้ พี่ไม่รีบครับ เสียงนุ่มทุ้มนั้นอบอุ่นเหลือเกิน ได้ค่ะ บัวยังไม่ได้ทานเหมือนกัน พี่เข้มทานมาหรือยังคะ ถ้ายังไปทานด้วยกันเลยนะคะ บัวชักจะหิวแล้ว หญิงสาวบอกกับอัครา ไม่ต้องให้เขาตอบ เพราะชายหนุ่มพยักหน้า หญิงสาวเดินนำหน้าเข้าไปยังห้องอาหารของโรงแรม เดี๋ยวบัวจัดการให้นะคะสโรชาวางเป้และกล่องแบบไว้ที่เก้าอี้ แล้วเดินไปทางโต๊ะอาหารที่โรงแรมจัดเตรียมไว้ให้ เธอเตรียมอาหารเช้ามา2 ชุด น้ำส้มสำหรับตัวเองและกาแฟสำหรับชายหนุ่ม เมื่อวานเธอเห็นเขาดื่มกาแฟดำ เลยเลือกที่จะชงกาแฟดำมาให้เขา อย่างน้อยเช้านี้เธอต้องอาศัยเขา หญิงสาวคิดในใจ เมื่อวานบัวเห็นพี่เข้มดื่มกาแฟดำ เลยจัดมาให้ค่ะ เธอวางถาดอาหารลงแล้วกลับไปรินน้ำเปล่ามาให้2 แก้วเผื่อเขาด้วย ทานเถอะค่ะหิวแล้ว หญิงสาวบอกชายหนุ่มพร้อมยิ้มให้เขา ประมาณว่าฉันจะกินแล้วนะฉันหิว แบบที่เขียนเมื่อวานเสร็จไหมครับน้องบัว เขารู้แล้วล่ะว่าไม่เสร็จแน่นอน แต่ใจเขาอยากถาม ไม่เสร็จค่ะ อุปกรณ์ไม่ครบ วันนี้บัวไปคุยดูก่อนค่ะว่าจะยังไงค่อยคิดอีกที หญิงสาวตอบคำถามของเขาแล้วก้มหน้าทานอาหารต่อ ทั้งสองทานอาหารเช้าด้วยกันเงียบๆจนอิ่ม น้องบัวส่งกล่องแบบมาครับพี่ช่วย สำนักงานไม่ไกลจากโรงแรมจริงๆระหว่างทาง มีตึกเก่าแก่สองข้างทางสวยงามมากเธอมองจนเหลียวหลัง คิดว่า มารอบหน้าหากมีเวลาจะต้องแวะชมแน่นอน อาการนั้นไม่รอดจากสายตาของอัคราไปได้ น้องบัวคุยเสร็จแล้วโทรหาพี่นะครับตามเบอร์นี้เลย วันนี้พี่ว่างทั้งวันไม่ต้องเกรงใจนะครับ เขาส่งหมายเลขโทรศัพท์ให้หญิงสาว พร้อมกล่องแบบให้เธอสโรชารับมาพร้อมยกมือไหว้ขอบคุณเขาอีกครั้ง ก่อนที่จะก้าวขายาวๆเดินเข้าไปในสำนักงาน ผู้หญิงคนนี้แต่งตัวยังไงก็น่ามองไม่เก๊กสวย จริงๆอาหารเช้าเมื่อสักครู่ที่โรงแรมเขาต้องเป็นคนยกเครื่องดื่มและอาหารมาให้ แต่กลายเป็นสโรชา บริการทุกอย่าง เธอทำเหมือนเป็นเรื่องปกติ แล้วก็นั่งทานอาหารอย่างอร็ดอร่อยต่อหน้าเขาไม่มีการเคอะเขินเลยแม้แต่น้อย ทำให้เขานึกถึงผู้หญิงหลายคนที่เขารู้จัก ต้องสวยต้องเนียบ หยิบจับไม่เป็นต้องมีคนคอยบริการ จะดื่มน้ำยังต้องให้พนักงานรินให้ ผู้หญิงคนนี้ยกขวดกระดกเลยเขาชอบแบบนี้แม่เรื่องมาก อัคราเดิน ไปนั่งในร้านกาแฟแถวนั้นเพื่อรอหญิงสาว และทำงานของเขาด้วยการสั่งงานทางโทรศัพท์ อัครานั่งรอหญิงสาวเกือบ2 ชั่วโมง ก็เห็นเธอเดินออกมาจากสำนักงาน พร้อมชายสูงอายุ2 คน เขารีบเดินเข้าไปหาเธอ อ้าว นายหัวอัครา มาทำอะไรที่นี่ครับ มาธุระเหรอ เจ้าสัวธนา ชายจีนร่างใหญ่ท่าทางอารมณ์ดี เจ้าของอสังหาริมทรัพย์ ที่ใหญ่ที่สุดในภูเก็ต ทักชายหนุ่ม สวัสดีครับเจ้าสัว อัครายกมือไหว้เจ้าสัว ผมมากับ คุณสโรชาครับ มาส่งเธอคุยงานที่นี่ อย่าบอกนะครับว่ามาคุยงานกับเจ้าสัวธนา เจ้าพ่ออสังหารายใหญ่ของภูเก็ต นายหัวก็พูดไป เจ้าสัวธนาพูดพร้อมหัวเราะแบบคนใจดี ผมกำลังจะสร้างหมู่บ้านแถวชานเมือง พอดีติดใจงานของคุณสโรชา บังเอิญเจอที่กรุงเทพ คุณสโรชาดูแลการออกแบบภายในที่กรุงเทพ ผมชอบเลยติดต่อให้มาทำที่ภูเก็ตเพิ่ม เราคนกันเองทั้งนั้น นี่กี่โมงแล้วเนี่ย ไปไป เราไปทานข้าวกันดีกว่า นานๆจะเจอนายหัวคนเก่ง ไป คุณสโรชา ไปทานข้าวกลางวันกัน เดี๋ยวบ่ายถึงไปหน้างาน เจ้าสัวบอกหญิงสาว เขาชอบเด็กสาวคนนี้ เก่ง หัวดี ฉลาด เขาชอบงานของเธอ เขาชื่นชมเด็กรุ่นใหม่ที่เก่ง ขยันหาความรู้ พัฒนาตัวเอง งานของสโรชาหลากหลาย ไม่น่าเชื่อว่าจะเป็นคนเดียวกันที่ออกแบบ ยิ่งได้พูดคุยเห็นหน้าตาก็รู้สึกเอ็นดูเหมือนลูกหลาน ไปไป ทานข้าวกันในตึกนี่เลย ผมสั่งอาหารไว้แล้ว เจ้าสัวเดินไปโอบไหล่อัครา เจ้าสัวธนาชื่นชมบิดาของอัครามาก สู้ชีวิต สร้างตัวจนมีทุกอย่าง เสียดายที่จากไปก่อนเวลาอันควร แต่ทั้งลูกชายและลูกสาวก็สานต่อกิจการพ่อแม่จนเจริญรุ่งเรือง ทำงานเก่งกันทั้งคู่ ต่างจากลูกชายของเขา สโรชาไม่คิดว่าเจ้าสัวจะเมตตาเธอขนาดนี้ เลี้ยงข้าวพูดคุยเหมือนลูกหลาน นี่ถ้าพ่อกับแม่เธอรู้ คงจะดีใจกับหญิงสาวด้วย ที่มีผู้ใหญ่เมตตา ชายสูงวัยคุยกันอย่างถูกคอ เธอก็พลอยได้นั่งฟังประวัติของกันและกันไป เธอเพิ่งทราบว่าอัคราเป็นเจ้าของฟาร์มมุกที่ใหญ่ที่สุดในภูเก็ต ปั๊มน้ำมันอีกหลายสาขา และภัสราคือเจ้าของโรงงานจิวเวลรี่ที่ใหญ่ที่สุดในภูเก็ต และเป็นเจ้าของคอนโดใหญ่ใจกลางเมือง เธอก็ไม่เคยถามภัสรา นามบัตรที่ภัสราให้เธอเก็บไว้ที่บ้าน ไม่ได้ดูด้วยซ้ำว่าภัสรามีตำแหน่งอะไรในนามบัตร เธอก็เป็นแบบนี้ไม่ค่อยสนใจเรื่องของคนอื่น ใครเป็นยังไงก็ช่าง เธอก็อยู่ของเธอสบายดี หลังจากที่ทานข้าวเสร็จ อัคราอาสาไปส่งเธอดูหน้างาน ซึ่งก็ใช้เวลาไม่นานมาก แป๊บเดียวก็ถึง แดดก็แรงเหลือเกิน ดูสโรชาจะไม่สนใจ เขาเห็นเธอเดินไปมากับนายช่าง เข้าออกตรงนั้นตรงนี้ ออกแดดบ้าง เข้าร่มบ้าง วนไปวนมา ผมที่ยาวนั้น เธอก็รวบมันไว้สูงๆบนหัว มองเพลินจริงๆ สโรชาเป็นผู้หญิงที่แข็งแรงและตั้งใจในการทำงานมาก ภัสราเล่าให้เขาฟังว่า เธอขี่ม้าเก่ง เขาเองยังเก็บวิดีโอที่ภัสราแอบถ่ายตอนที่เธอขี่ม้าส่งมาให้เขาดู เก็บไว้ในโทรศัพท์ของเขา เป็นไงบ้างครับน้องบัว น้ำครับ อัครายื่นขวดน้ำให้หญิงสาว เธอยกมือไหว้ขอบคุณ พร้อมรับไปดื่ม เกือบครึ่งขวด แก้มแดงๆเพราะแดดนั้นชวนมองมาก เขาสงสัยว่าทำไมหญิงสาวไม่เอาหมวกมา วันนี้อากาศร้อนอบอ้าวมากเลยค่ะ หญิงสาวก้มหน้าสเก็ตภาพในกระดาษ พลางยกมือปาดเหงื่อที่หน้าผากและแก้ม แต่เรียบร้อยดี ดีนะคะที่บัวไม่ได้ลงแบบเยอะเมื่อคืน สรุปว่าต้องเขียนแบบใหม่หมดเลย มีปัญหาอะไรเหรอครับ บอกพี่ได้ไหม เผื่อพี่ช่วยได้ บอกมาเถอะครับ พี่ยินดีช่วยทุกอย่างเลย เจ้าสัวธนาท่านใช้ทุกแบบที่เป็นงานของบัวค่ะ ที่สำคัญท่านขอเป็นแบบใหม่ไม่เหมือนเดิม เลยต้องเขียนใหม่ บัวเลยต้องรบกวนพี่เข้ม พาบัวไปหาร้านโต๊ะรับมือสอง พอใช้ได้หน่อยได้ไหมคะ ที่สำนักงานก็ไม่มี ที่นี่จะเช่าไว้เป็นที่เก็บของอย่างเดียว อุปกรณ์อย่างอื่นไม่มีเลย ตอนขามาบัวเห็นอยู่ร้านหนึ่งค่ะ และคิดว่าจะย้ายไปพักที่สำนักงาน เพราะถ้าเอาโต๊ะดราฟไปตั้งในห้องที่โรงแรมคงไม่สะดวกแน่ ดูแล้วบัวอาจต้องใช้เวลาหลายวันกว่าจะเขียนแบบเสร็จ บริษัทให้บัวซื้ออุปกรณ์ทุกอย่างที่จำเป็นต้องใช้ แต่ถ้าพี่เข้มมีธุระ บัวรบกวนไปส่งบัวที่ร้านก็ได้นะคะ บัวเลือกอุปกรณ์เสร็จแล้ว บัวกลับเองได้ค่ะ หญิงสาวพูดจบก็มองหน้าเขาด้วยสายตาที่เกรงใจเขามาก บอกแล้วไงครับ พี่ว่างทั้งวัน ไปกันเลยปะ ส่งกล่องแบบขวดน้ำมาครับ พี่ช่วย ชายหนุ่มขับรถพาสโรชา มาดูโต๊ะที่ร้าน ปล่อยให้เธอเลือกอุปกรณ์ที่จะใช้ ส่วนเขาโทรหาภัสราและเล่ารายละเอียดให้น้องสาวฟัง เอาไงดียายพัด พี่อยากให้ไปอยู่บ้านเรา มีห้องว่างตั้งหลายห้อง พี่ว่าสะดวกกว่าอยู่ที่สำนักงาน พี่ห่วงเรื่องความปลอดภัย ตกลงตามนั้น เดี๋ยวพี่ให้ร้านไปส่งอุปกรณ์ที่บ้านนะ วานให้ลุงกับป้าเคลียร์ห้องให้ด้วย พี่จะพาคุณบัวไปขนของที่โรงแรมก่อน แต่พัดคุยนะ คุณบัวไว้ใจพัดมากกว่า ขอบใจมาก พี่มีรางวัลให้ แล้วเจอกัน ไม่นาน ระหว่างที่หญิงสาวกำลังเลือกอุปกรณ์อยู่ ภัสราก็โทรเข้าหาเธอ สวัสดีค่ะพี่พัด ใช่ค่ะ บัวกำลังเลือกอุปกรณ์ คร่าวๆ น่าจะไม่เกินเดือนนี้ค่ะ บัวไม่คิดว่าเจ้าสัวจะตกลง และใช้แบบของบัวทั้งหมด และขอแบบใหม่ด้วย ตกใจเลยค่ะ บัวต้องย้ายไปอยู่ที่สำนักงานค่ะ เพราะที่โรงแรมไม่สะดวกแน่นอน คิดว่าจะมาแค่อาทิตย์เดียว สงสัยยาวค่ะพี่ภัสรา คะ บัวเกรงใจค่ะพี่พัด บัวอยู่นาน งั้นก็ได้ค่ะ ขอบคุณพี่พัดมากๆนะคะ เย็นๆเจอกันค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ บัวเอ้ย เมื่อไหร่จะได้กลับบ้านเนี่ย หญิงสาวคิดในใจ แต่เอาเถอะ ดีแล้วที่เธอมีงานทำ คนหางานอีกมากมาย เธอโชคดีกว่าคนอื่นเยอะ มีงานแล้วก็ต้องทำให้เต็มที่ คุยกับยายพัดเรียบร้อยนะครับน้องบัว ไม่ต้องเกรงใจนะครับ บ้านเรายินดีต้อนรับ เดี๋ยวเราไปขนของที่โรงแรมไปบ้านพี่กันเลยนะครับ พี่ให้ร้านไปส่งของที่บ้านแล้ว ไม่ต้องเกรงใจเลย น้องบัวจะได้ทำงานสะดวกปลอดภัยด้วย ที่บ้านเราอยู่กันแค่4คน พี่ ยายพัด แม่บ้าน พ่อบ้านแค่นั้น ไม่รบกวนเลยครับ ไปเก็บของกัน บัวขอบคุณมากเลยนะคะที่ช่วยทุกอย่าง ขอบคุณจริงๆค่ะ หญิงสาวยกมือไหว้เขา ทั้งสองพากันกลับไปที่โรงแรมเพื่อขนของสโรชาไปที่บ้านของเขา ระหว่างทางสโรชาคิดว่าวันนี้เป็นวันดีมากๆ ภัสรารีบกลับบ้าน เธอดีใจที่สโรชาจะมาพักที่บ้าน ส่วนตัวเธอก็ชื่นชอบสโรชาเป็นการส่วนตัวอยู่แล้ว มันเหมือนเป็นโชคชะตา หรือเรื่องบังเอิญก็ไม่อาจรู้ได้ อยู่ๆสโรชาก็ได้มาทำงานที่ภูเก็ต และบังเอิญมาพร้อมพี่ชายเธอ ได้มาทำงานใกล้ๆบ้านเธอ แถมยังมาทำงานให้เจ้าสัวธนาที่เธอคุ้นเคย ภัสรารู้ว่าพี่ชายของเธอเอาจริงและจริงใจมาก เขาแสดงออกชัดเจนว่าสนใจสโรชา ซึ่งเธอคิดว่าสโรชาอาจยังไม่ผิดสังเกตอะไร ภัสราให้แม่บ้านจัดห้องให้สโรชาพักที่ห้องรับรองแขก ถัดจากห้องของเธอไปหนึ่งห้อง พนักงานจากร้านขนโต๊ะเข็นแบบของสโรชาเข้ามาพร้อมอุปกรณ์อีกหลายอย่าง ไม่นานอัคราและสโรชาก็กลับมาถึงบ้าน ยินดีต้อนรับสู่บ้านของเรานะคะน้องบัว ดีใจมากที่น้องบัวยอมมาพักที่นี่ ลำพังพี่กับพี่เข้มอยู่กันสองคนก็เหงามากแล้วค่ะ ดีที่ได้น้องบัวมาพักด้วย พี่จะได้มีเพื่อนคุยบ้าง ปกติเช้าพี่ก็ออกไปทำงาน เย็นก็มืดค่ำกว่าจะกลับบ้าน กลับมาก็ไม่มีใครคุยค่ะ พี่เข้มก็งานยุ่ง จริงๆ พี่อยากให้น้องบัวพักห้องเดียวกับพี่ด้วยซ้ำ แต่เกรงว่าน้องบัวจะไม่สะดวก เพราะต้องทำงานด้วย ไปค่ะ ไปดูห้องกัน ภัสราจูงแขนสโรชาไปที่ห้องที่จัดเตรียมไว้ให้หญิงสาว โดยมีอัคราลากกระเป๋าเสื้อผ้าตามหลัง ทั้งสองไปที่ห้องพักด้วยความเต็มใจ โห สะดวกสบายมากเลยค่ะ เย็นดีด้วยนะคะ บัวขอบคุณพี่ทั้งสองมากเลยนะคะที่กรุณาให้บัวมาพักที่นี่ บัวขอวิดีโอคอลหาพ่อกับแม่ได้ไหมคะ บัวยังไม่ได้บอกพ่อกับแม่เลยว่ารับงานที่นี่ค่ะ บัวเคยเล่าเรื่องที่เจอพี่ภัสราให้แม่ฟังแล้วค่ะ แม่ขาทำอะไรอยู่คะ บัวอยู่ที่ภูเก็ตนะคะแม่ มาทำงานด่วนค่ะ ทีแรก คิดว่าจะกลับบ้านและถึงจะเล่าให้พ่อกับแม่ฟัง แต่พอมาหน้างานต้องอยู่ยาวเลยค่ะ แม่จำพี่ภัสราที่บัวเคยเล่าให้ฟังได้ไหมคะ ตอนนี้บัวอยู่ที่บ้านพี่ภัสราค่ะ พี่ภัสราคะ ทักทายแม่กับพ่อบัวได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่ ไม่ต้องห่วงนะคะ ภัสราเองค่ะ คือพัดไม่อยากให้น้องบัวไปอยู่ที่สำนักงานค่ะ ดูแลอันตราย เลยชวนมาพักที่บ้าน ห้องพักตามนี้เลยค่ะ ปลอดภัยที่สุด พัดจะดูแลน้องบัวให้ดีที่สุดเลยค่ะ เสียงภัสราเจ้ยแจ้วตามนิสัยของเธอ แถมเป็นคนไลฟ์สด พาไปดูบริเวณห้องพักต่างๆ พัดอยู่กับพี่ชาย พ่อบ้านแม่บ้าน4 คนค่ะ พี่เข้มพี่เข้มมาสวัสดีคุณพ่อคุณแม่น้องบัวเร็วค่ะ ไม่ต้องห่วงนะคะ เรียบร้อยค่ะน้องบัว ภัสราส่งโทรศัพท์คืนให้กับสโรชา พ่อขาแม่ขาไม่ต้องห่วงบัวนะคะ เดี๋ยวบัวขอจัดของก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ ยังไงเดี๋ยวคืนนี้บัวทักไปหาพ่อกับแม่อีกครั้งนะคะ พ่อกับแม่เห็นก็สบายใจแล้วล่ะค่ะ บัวเดินทางบ่อยท่านไม่ค่อยห่วง จะห่วงก็เรื่องความปลอดภัยอย่างเดียวค่ะ พ่อกับแม่รู้ว่าบัวดูแลตัวเองได้ เดี๋ยวบัวประกอบเองก็ได้ค่ะพี่เข้ม เธอบอกเขาหลังจากเห็นอัคราสำรวจโต๊ะเขียนแบบของเธอเพื่อที่จะประกอบให้ ไม่เป็นไรครับน้องบัว เดี๋ยวพี่ประกอบให้ น้องบัวจะได้ทำอย่างอื่น ต้องร่างแบบใหม่หมดเลยไม่ใช่เหรอครับ จะได้ไม่ช้า อัคราบอกหญิงสาว ขณะที่ตัวเองกำลังง่วนกับการประกอบโต๊ะเขียนแบบให้เธออย่างตั้งใจและเต็มใจอย่างยิ่ง